กราบเรียนท่านผอ.เชิด ท่านคณะเจ้าภาพ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสมยศคงเกื้อผู้ในการโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูลมาจากสตูลครับ กับคณะ ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่สตูลรู้จัก เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าก่อนที่ผมจะย้ายไปสตูลนะครับ ผมเคยปฏิบัติหน้าที่ผู้ในการโรงเรียนคีรัตวิทยาคมอยู่ระยะหนึ่งนะครับก็ได้อยู่กับน้องชำนิ นะครับได้อยู่กับน้องชำนิและน้องวันนี้กล่าวในนามพี่ชายครับ แล้วก็ กับน้องชำนิเนี่ยบ้านพักติดกันนะ บ้านพักติดกันผมนั่งโต๊ะเดียวกับท่านรองธรรมศักดิ์ ท่านรองสมชัยด้วย ท่านรองจุลศักดิ์ขออภัยนั่งโต๊ะเดียวท่านรองจุลศักดิ์โรงเรียนคีรัตวิทยาคมและท่านรองสมชัยซึ่งเป็นครูที่คีรัตวิทยาคมและตอนนี้ไปอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นรองผู้การอยู่นะครับเราอยู่ด้วยกันหลายๆท่านกับพี่น้องในคีรัตวิทยาคมมีความสนิทสนม กับ น้องชำนิและก็รู้จักกับเจ้าสาวนะรู้จักเจ้าสาวมาด้วยนะครับน้องชำนิเป็นคนน่ารักมากๆครับ อยู่ด้วยกันมีความสุขผมหุงข้าวไปทานทุกวันนะครับลองถามดูก็ได้ น้องชำนิทานข้าวกับพี่ นะทานทุกวันที่บ้านพักนะทานทุกวันนะครับทานด้วยกันทุกวัน เกือบ 100% นะเกือบทุกมื้อ ที่ทานด้วยกัน นะครับเราจะรู้จักมักคุ้นกันดีมากและเป็นน้องที่น่ารักมากๆนะครับเป็นน้องที่รักมากๆเป็นคนที่ตั้งใจทำงานสูงมาก นะครับซื่อสัตย์สุจริตในการทำงานมีความรู้ความสามารถสูงยิ่งในการทำงานนะครับลูกศิษย์เนี่ยประทับใจในตัวคุณครูชำนิมากๆนะครับ ตอนผมย้ายไปจังหวัดสตูลนะตอนนั้นคุณครูชำนิก็ บวชพระอยู่ ไปส่งทั้งผ้าเหลืองนั่นแหละครับนะไปส่งผมไปที่จังหวัดสตูลนะวันนี้เป็นวันมงคลยิ่งเลยนะครับที่ คุณครูชำนิคุณครูวลัยลักษณ์นะครับเข้าสู่พิธีมงคลสมรสผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับครอบครัวใหม่กับครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกมีหลานนะได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้องชำนิและน้องวลัยลักษณ์ด้วยความยินดียิ่งพวกเราทุกคนเนี่ยชื่นชมยินดีขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ น้องชำนิและน้องวลัยลักษณ์ประสบแต่ความสุขความเจริญ และ ครองคู่ครองรักกันชั่วนิรันดร์ขอบพระคุณครับ